สวัสดีครับ มื้อนี้มี ผายิงหนูมาให้ชมนะครับ ทำเพิ่งเสร็จครับ ผายิงหนูสั้นตอก เจ็ดสิบแปดเส้นนะครับ เป็นไม้ประดู่ ครับ เบิ่งรายละเอียดครับ ไม้ประดู่ ไกเหล็ก ไกสแตนเลสนะครับ ยิงลูกเหล็ก เว้าผิด <laughs> กะ ความยาวจาก จากนี้มาหาปลายเจ็ดสิบแปดเส้นนะครับ ยังโสดอยู่นะครับ ลำ เรื่องการเข้าไกนะครับ นิ่มๆนะครับ เสร็จ ราคาจะ รวมส่งเก็บปลายทางกับ พันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ โทรมาหรือ คอมเมนต์เข้ามาต่อรองราคาได้นะครับ ปืนบอกนี้มีตามันนะครับ
เฮ็ดจั่งใดอะ
มีตามันนะครับ ตาสอดสองข้างเลย มันแน่นอนครับบอกนี้ ตาสอดสองข้าง ตาไม่ จุดนี้ก็จะเป็นตาอีกหมองนึงครับ ตาสอดเทือนครับ
แก้ถุงเท้าน้อง
ปืนมีตาครับ มันแน่นอนครับ ถ้าคนไหนสนใจก็ คอมเมนต์ทักเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทรไปท้ายคลิป ราคากับพันหกร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งเก็บปลายทาง ครับ คลิปนี้จะเว้าดังบ่ได้เพราะว่าลูกนอนอยู่ครับ ยามกลางเว็นบ่มีเวลารีวิวก็เอายามกลางคืนนี่แหละครับ รายละเอียดครับ แถมสองลูกนะครับ อันนี้เป็นลูก ลูกทดสอบ แต่ละหน้าเดี๋ยวผมจะแถมให้สองลูก ฝายิงหนูสั่นตอกเจ็ดสิบแปดเซน ยังว่างนะครับ ใครสนใจเป็นเจ้าของคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลานาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ